อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิว Fortuner อีกตัวครับ วันก่อนรีวิว Fortuner ตัวใหม่ไปแล้ว คันนี้เป็นตัวเก่านะครับ แต่ตัวนี้จะ อเนกประสงค์หลายอย่าง อ่า คันนี้จะเอาเบาะออกมาเลย คันนี้อยู่พิษณุโลกนะครับ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า วันนี้เป็นวันอังคารเดี๋ยวส่ง คันนี้ลูกค้าไม่ต้องการลิ้นชักไม่ต้องการอะไร ต้องการเก็บของทรงเตี้ย นะ คันนี้ อ่า ชุดของชุดอะไรก็อยู่งี้เลย นี่ครับ ทรงเตี้ยมีกล่องข้างเก็บของหมดเลย ฝั่งนี้ ก็ทำโล่งๆเอาไว้เผื่อติดแอร์หรือว่าไม่ติดแอร์ก็ไว้ตรงนี้เป็นช่องตัวนี้เลยครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นทรงเตี้ยนะครับว่า เขาสามารถเอาไว้นั่งเล่นอะไรได้อยู่ข้างในครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ จะมีฝาเก็บ ฝาเปิดตรงนี้ได้ครับสองฝั่งไว้ล้วงตรงข้างๆเผื่ออยากจะ เอาของข้างๆไม่ต้องเบินบน คันนี้ก็แยกออกได้ทุกชิ้นนะครับ อ่า ตัวนี้ฝาลึกมากครับคันนี้ Fortuner ดูนะใครครับสองฝาฝาทะลุยาวเลย เราสามารถใส่ของอะไรได้เยอะๆมากเลยครับ นี่สองฝาฝาเปิดทะลุได้เลย นะครับ คันนี้เน้นเก็บของอย่างเดียวเลยครับคันนี้ อ่า นี่เหมือนกันครับ เน้นเก็บของเลยครับ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหลุม อ่า เหมือนกัน ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นชั้น อ่า ที่เก็บของ ตัวนี้ผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้ต้องการ ตัวนี้ก็ยึดตรงนี้เลย เราไว้รถผมไม่มีการเจาะแน่นปุ๊บเลยไหมครับ ผมทำที่ยึดไว้แน่นหนา ตัวนี้ก็ลูกค้า ลูกค้าต้องการ แบบ ใช้เจาะไม่ใส่หัว ไอหูมือจับพวกนี้ ลูกค้าบอกให้เจาะรูหมดเลย อ่า แล้วแต่ลูกค้าคนไหนชอบ อ่า ตัวนี้ก็มีสองฝาเหมือนกันครับ เอาไว้ใส่ของใส่อะไรได้ครับ ตัวนี้ถอดอะไรลูกชิ้น ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ไว้แขวนเผื่ออยากจะแขวนห้อยอะไรก็ได้ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นลิ้นชักเล็กอีกอันหนึ่งครับ อ่า ยาวๆเลยไหมครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีราวแขวนผ้าหรือแขวนอะไรก็ได้ครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้แน่นไม่มีโยกครับ ตัวนู้นก็มีที่เก็บของ มีที่วางชั้นข้างบน อันนี้ก็มี pop-up ขึ้นมาเผื่อวางของได้ ตัวนี้ก็ ที่วางของชั้นบนนะ ตัวนี้ก็สไตล์อีกสไตล์หนึ่ง ตัวนี้ไม่ลูกค้าจะไม่เอา pop-up อะไรข้างในทั้งสิ้น ลูกค้าเน้นเก็บของนะ ตัวนี้เป็น Fortuner ตัวเก่า เน้นเก็บของเลยคันนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะมีทำฮุนไดอีกคันหนึ่งอ่าฮุนไดมาส่ง เมื่อวานมีฮุนไดมาจากเชียงใหม่คันหนึ่งมาส่ง ส่วนคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้ อ่า มาดูคันนี้ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเหลือ งานเก็บเอามาทาสี เก็บขัดอีกทีคันนี้อินโนวาเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า มาดูข้างก็มีเหมือนกันตรงนี้ก็เปิดออกได้นะครับ อีกฝาหนึ่ง อันนี้ชุดบน อ่า งานเสร็จเรียบร้อยคันนี้ เดี๋ยวเตรียมจัดส่งอีกคันหนึ่งนะครับ อินโนวาคันนู้นก็เดี๋ยวเรือขัดทำสีเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ทำฮุนไดต่อ